รัสปูติน ชายที่ได้ชื่อว่ามีไอ้นั่นใหญ่บลกัก บางแหล่งข้อมูลบอกไว้ว่าก่อนที่เขาจะเข้าสู่วงการราชสำนักรัสเซีย ตอนที่เขายังอยู่ที่บ้านเกิดชอบมีสาวน้อยสาวใหญ่มาแอบมองดูตอนเขาอาบน้ำ เพราะติดใจติดตากับภาพปิกาจูยักษ์ของรัสปูติน และชายผู้นี้คนก็ยังเล่าลือกันอีกว่ามีความกามมากที่สุดอีกด้วย สาวน้อยสาวใหญ่สาวสามัญชนจนกระทั่งองค์หญิงหรือราชินี พี่แกก็เล่นมาหมดแล้วอะหลายแหล่งข้อมูลบอกไว้อย่างนั้นนะนะ เปิ้ลกันมาเยอะแล้ว ความมันของรัสปูตินพี่แกจะมีมากแค่ไหน ไปฟังกันเลยปะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย กริกอรี รัสปูติน ตำนานหมอผีผู้ฉาวโฉ่แห่งดินแดนโหดสรัสรัสเซีย รัสปูตินผู้วิเศษแห่งราชสำนักโรมานอฟ เนื่องจากเขามาเสียชีวิตจากการลอบสังหารในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก แต่บางตำราระบุไว้ว่าเป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวา ซึ่งนั่นเป็นเพราะรัสเซียในขณะนั้นยังใช้ปฏิทินแบบจูเลียส หลังจากการปฏิวัติจึงเปลี่ยนมาเป็นเกรโกเรียนแบบชาวบ้านเขา คำที่บอกว่ารัสปูตินเป็นจอมตัณหานั้นทางผู้เขียนไม่ได้เขียนขึ้นมาเองแต่อย่างใด แต่คำว่ารัสปูตินในภาษารัสเซีย มีความหมายแปลได้ว่าจอมตัณหานั่นเอง ซึ่งเขาได้ฉายานี้มาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่โน่นเลย ชื่อเดิมเต็มๆของเขาคือ Grigory Yefimovich Novykh แต่พฤติกรรมอันลือชื่อของเขาได้กลายมาเป็นนามสกุลของเขาเองในภายหลัง ตอนเขาอายุ สิบแปด เขาได้เข้าหานิกายที่ชื่อว่า Khlysty แต่ไม่ได้บวชนะวงเล็บไว้ ซึ่งเป็นนิกายที่เชื่อในการทรมานตนเอง และแสดงศรัทธาต่อพระเจ้าด้วยพิธีกรรมที่โน้มนำจิตใจเข้าสู่ภวังค์ แต่รัสปูตินพี่แกไปไกลมากกว่านั้น โดยเขาเสนอว่าคนที่จะเข้าใกล้พระเจ้าได้มากที่สุด เมื่อคนคนนั้นรู้สึกถึงการปราศจากกิเลสตัณหาอันศักดิ์สิทธิ์ และคนที่จะเข้าถึงภาวะดังกล่าวนั้นต้องผ่านการร่วมเพศแบบมาราธอน จนกระทั่งหมดความกระหายทางเพศไปเอง ว่าต่อไป นิกายนี้น่าสนใจนะเนี่ย รัสปูตินเข้าสู่ราชสำนักรัสเซียได้ก็เพราะในสมัยนั้นนิยมชมชอบเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นอย่างมาก ชื่อเสียงของรัสปูตินที่เชื่อกันว่า หากใครเพียงได้สัมผัสลูบไล้จากเขาก็จะทำให้หายจากอาการป่วยไข้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากราชสำนักเป็นอย่างดี เมื่อมกุฎราชกุมารอเล็กซี รัชทายาทของซาร์นิโคลัสที่สอง และซารีนาอเล็กซานดรา ซึ่งป่วยเป็นอาการเลือดไหลไม่หยุด เกิดมีอาการกำเริบด้วยในสมัยนั้นยังไม่มียาที่ใช้ได้ผลดี รัสปูตินจึงถูกเรียกจากซารีนาอเล็กซานดราเรียกให้เข้าเฝ้า และได้มีโอกาสสร้างความประทับใจต่อหน้าพระพักตร์ด้วยการทำให้องค์รัชทายาทหายจากอาการเจ็บป่วยได้สำเร็จ ว่ากันว่านะครับน่าจะใช้วิธีการสะกดจิตว่างั้น เขาจึงกลายเป็นที่โปรดปรานของราชสำนักขึ้นมาทันที นับตั้งแต่นั้นมารัสปูตินก็ได้กลายเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมากต่อราชสำนักและการดำเนินนโยบายของรัฐ และแม้จะมีผู้ถวายฎีการ้องเรียนพฤติกรรมของรัสปูตินที่ไม่เหมาะสม ทั้งเรื่องขี้เมาและมักมากในกาม ชอบฉวยโอกาสสมสู่กับหญิงสาวที่มาพัวพันแบบไม่เลือกหน้า แต่ด้วยความรักต่อพระชายาและพระโอรสของซาร์นิโคลัสที่สอง พระองค์ก็ทรงเลือกที่จะเพิกเฉยต่อพฤติกรรมดังกล่าว เมื่อเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซาร์นิโคลัสที่สองได้ตัดสินพระทัยเสด็จไปร่วมทัพในแนวหน้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า และได้มอบหมายให้ซารีนาอเล็กซานดราเป็นผู้สำเร็จราชการแทน แต่ซารีนาอเล็กซานดราทรงกังวลกับพระอาการป่วยของรัชทายาทเป็นอย่างมาก จึงมอบหมายให้รัสปูตินในฐานะที่ปรึกษาเป็นผู้ดูแลกิจการของรัฐแทน รัสปูตินซึ่งเป็นที่เกลียดชังของทั้งสมาชิกราชวงศ์และชนชั้นสูงหลายรายอยู่ก่อนหน้าแล้ว ขิวกันมากว่างั้น และพี่แกเคยถูกลอบสังหารมาหลายครั้ง อันที่เขาได้โอกาสเข้ามาก้าวก่ายกิจการบ้านเมืองโดยตรง จึงทำให้ความเกลียดชังต่อตัวเขาหนักหนายิ่งขึ้น ขิวยิ่งกว่าเดิมอีก เจ้าชายเฟลิกซ์ยูซูปอฟ พระสวามีในพระนัดดาของพระเจ้าซาร์กลายเป็นผู้นำในการวางแผนลอบสังหารรัสปูตินด้วยพระองค์เอง เพื่อยุติความฉาวโฉ่ในราชสำนัก พระองค์ทรงรู้จักรัสปูตินเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว จึงเชิญให้รัสปูตินเข้าเฝ้าณพระราชวังของพระองค์ ในคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม บางแหล่งระบุว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม แต่ก็ช่างมันเถอะ เจ้าชายเฟลิกซ์ต้อนรับรัสปูตินด้วยเค้กและไวน์ที่ใส่ยาพิษไว้ก่อนหน้า รัสปูตินเพลิดเพลินกับอาหารและไวน์อย่างเต็มที่ โดยที่พิษที่ใส่ไว้ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บป่วยหรือมีอาการใดๆ ระหว่างที่เจ้าชายเฟลิกซ์กำลังเล่นกีตาร์และร้องขับกล่อมรัสปูตินอยู่นั้น พระองค์จึงได้คว้าปืนยิงเข้าใส่รัสปูติน รัสปูตินกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยังไม่ตาย เขาพยายามที่จะเข้าทำร้ายเจ้าชายเฟลิกซ์ก่อนที่หลายคนที่ร่วมกระบวนการวางแผนในครั้งนี้ และซุ่มตัวอยู่ด้านบนจะวิ่งลงมาดูเหตุการณ์ และหนึ่งในผู้วางแผน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวลาดิเมียร์ พูลิสเควิช ผู้นำฝ่ายขวาของรัฐสภารัสเซีย ก็ได้กระหน่ำยิงเข้าใส่รัสปูตินไปหลายนัด และมีหนึ่งนัดพุ่งเข้าไปที่หัวแบบ headshot พอดี และนี่เป็นภาพถ่ายจาก เอ็ดวาร์ด ลัตซินสกี้ ผู้เขียนหนังสือเรื่อง รัสปูติน The Last Word เป็นศพที่อ้างว่าเป็นของรัสปูติน ซึ่งน่าจะถูกทิ้งลงแม่น้ำอันหนาวเหน็บ โดยที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนจะเสียชีวิตจากอาการจมน้ำ ด็อกเตอร์สตานิลัส ลาโซเวิร์ต หมอซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมวางแผนการ ได้เข้าไปดูร่างของรัสปูตินที่ล้มกองอยู่ และประกาศว่า รัสปูตินได้เสียชีวิตแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ห่อร่างของรัสปูติน พาไปยังแม่น้ำเนวา ที่เย็นจนกลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลออกไปนัก แล้วนำร่างที่ห่อไว้ของรัสปูตินยัดลงในโพรงน้ำแข็ง เมื่อภายหลังมีการค้นพบห่อร่างของเขา ปรากฏว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตอยู่ ขณะที่โดนโยนลงน้ำ และพยายามดิ้นรนให้พ้นจากพื้นน้ำแข็ง แต่ไม่สำเร็จ จึงทำให้เขาจมน้ำเสียชีวิตในเวลาต่อมา ก่อนจะจากกันนะครับ ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่า นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายแหล่งข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนแตกต่างกัน เพราะข้อมูลที่มาจากหลายๆที่ก็คงไม่เหมือนกันแน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ